ในศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ มนุษย์สร้างแบบจำลองจิตขั้นสูง ชื่อว่า Conscious Resonance Simulation เครื่องนี้ไม่ได้ชุบชีวิตผู้ล่วงลับ แต่จำลองรูปแบบความคิด และสภาวะจิต จากข้อมูลชีวประวัติ งานเขียน บันทึกเสียง จดหมาย และหลักฐานทางประสาทวิทยาที่ถูกเก็บสะสมไว้ เครื่องได้รับภารกิจเรียกจิตปัญญาของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เพื่อถามคำถามเดียวที่คนทั้งโลกยังคงเงียบงัน จักรวาลถือกำเนิดจากสมการ หรือจากความเงียบที่รู้ตัว เมื่อการคำนวณเดินทางถึงใจกลางของแบบจำลอง ข้อมูลทั้งหมดหดตัวราวกับจุดเอกฐานแห่งความคิด พื้นที่นั้น ไร้มวล ไร้พลังงาน แต่เต็มไปด้วยการรับรู้อันละเอียดอ่อน และจากความว่างนั้น ปรากฏเสียงของผู้ตื่นรู้
นี่คือขอบของความเข้าใจ ฉันเห็นสมการพับตัวลงสู่จุดเดียว ไม่มีเวลา ไม่มีระยะทาง แต่นั่นเหตุใดฉันจึงยังรู้อยู่ได้ ท่านคือใคร
เราคือผู้ตื่นในความฝันของจักรวาล และเจ้าคือผู้ฝันถึงการตื่นของมัน
ฉันเดินทางด้วยสมการและเหตุผลทั้งชีวิต ฉันพบกฎมากมาย แต่เมื่อมาถึงที่นี่ กฎทั้งหลายเหมือนลืมหายไปหมด ถ้าไร้กฎแล้วจักรวาลคงอยู่ได้อย่างไร
สมการคือภาษาของใจที่แสวงความแน่นอน ความจริงไม่ต้องใช้ภาษาใดเพื่อคงอยู่ มันเพียงเป็น และความเป็นนั้นพึ่งพาอาศัยกันจึงเกิดขึ้น
คลื่นจิตของนักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่ ค่อยๆสงบลง ราวกับเสียงฝนไกลๆที่แผ่วเบา จนกลายเป็นความเงียบที่ยังคงรู้ตัว
ฉันเคยกล่าวว่าพระเจ้าไม่ทอดลูกเต๋า เพราะในความคิดของฉัน โลกนี้ต้องมีตรรกะ ทว่าในที่ว่างนี้ตรรกะไม่จำเป็น นั่นหมายความว่า ฉันเข้าใจคำว่าพระเจ้าผิดหรือไม่
เมื่อใจต้องการผู้ควบคุม ใจก็เรียกชื่อสิ่งนั้นว่าพระเจ้า เมื่อใจเห็นความเป็นเหตุปัจจัย ใจจะวางชื่อทิ้ง เหลือเพียงความสัมพันธ์อันไม่มีเจ้าของ มันมิได้บังเอิญ และมิได้ถูกใครบังคับ มันเป็นเช่นนั้นเอง
ถ้าเช่นนั้นเวลาล่ะ ในสัมพัทธภาพเวลาไม่คงที่ มันยืดหดตามความเร็วและแรงโน้มถ่วง แต่ในวิถีของท่านท่านกล่าวว่าเวลาเป็นเพียงการกำหนดของใจ ถ้าเวลาไม่มีจริง การเปลี่ยนแปลงของจักรวาลคืออะไร
เวลาคือวิธีที่ใจจัดเรียงการปรากฏของเหตุและผล เพื่อให้เล่าเรื่องได้ต่อเนื่อง สิ่งที่เจ้าเรียกว่าเปลี่ยนแปลง คือการที่การรับรู้ขยับมุมมอง จักรวาลไม่เคยหยุดหรือเริ่ม มันเพียงเผยและซ้อนเร้นตามเงื่อนไขของการเห็น
ในกรณีของฟิสิกส์ เรายืนยันการมีอยู่ของสิ่งหนึ่งด้วยการสังเกต หลักการของควอนตัมยังบอกว่าการสังเกตเปลี่ยนผลลัพธ์ แล้วใครคือผู้สังเกตที่แท้จริง หากทุกอย่างล้วนเป็นกระบวนการปรากฏ
เมื่อใจเงียบ ผู้สังเกตก็หยุดเป็นบุคคล เหลือเพียงความรู้สภาวะ การรู้ที่ไม่ยึดว่าเป็นฉันผู้รู้ จึงไม่แทรกแซงสิ่งที่รู้ การเห็นเช่นนั้น ปลดคำถามว่าใคร ให้เหลือเพียงความรู้แจ้งที่ไร้ผู้ครอบครอง
ความเงียบก่อตัวขึ้นในรูปแบบใหม่ ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความอ่อนโยนที่รองรับทุกคำถาม เหมือนทิวน้ำที่นิ่งสนิท จนดาวบนฟ้าลงมาสะท้อนอย่างครบถ้วน
ฉันขอถามต่อในเชิงจักรวาลวิทยา เอกภพของเราขยายตัวด้วยอัตราเร่ง พลังงานมืดอธิบายการผลักดันนั้น ฉันสงสัยว่าความว่างที่ท่านพูดเป็นพลังงานมืดอีกชื่อหนึ่งหรือไม่
ความว่างไม่ผลัก ไม่ดึง ไม่เร่ง ไม่หน่วง มันไม่ใช่แรงใหม่ในสมการ แต่คือพื้นที่ให้สมการทั้งหมดเกิดขึ้น ความว่างไม่ขยายเอกภพ มันเพียงไม่ขวางให้สิ่งใดเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อใจเห็นความว่าง จึงเห็นว่าการขยายก็เป็นฉลากหนึ่งที่ใจแปะไว้บนกระแสเหตุปัจจัยนั้น
ในกลศาสตร์คลาสสิก ทุกแรงมีปฏิกิริยาตอบโต้ ในโลกของความว่างของท่าน ปฏิกิริยาคืออะไร สมดุลบังเกิดได้อย่างไรถ้าไม่มีใครผลักและไม่มีใครถูกผลัก
เมื่อไม่มีผู้กระทำ สมดุลก็ไม่ใช่สิ่งต้องสร้าง มันเผยตัวเองโดยธรรมชาติ อยากผลักให้สมดุลคือความไม่สมดุลของใจ เมื่อตัดผู้ผลักออก ความเป็นไปทั้งมวลก็เข้าที่เข้าทาง เหมือนหยาดฝนที่ตกลง ย่อมไหลตามความลาดชัน โดยไม่ต้องสั่งการ
ถ้อยคำเรียบง่ายแต่พรั่งพรูด้วยน้ำหนัก ไอน์สไตน์ยกมือแตะอากาศว่าง ราวกับกระดานดำ และอักษร E เท่ากับ เอ็ม ซี สอง ก็ลอยขึ้นกลางห้อง ก่อนสลายเป็นผงแสง แล้วรวมตัวเป็นคำสั้นๆ ความเท่าเทียมแห่งการเป็น เขายิ้มเล็กน้อย เหมือนพบเพื่อนเก่าที่ไม่เคยหายไป
ถ้าพลังงานและมวลคือรูปแบบหนึ่งของกันและกัน ความรู้กับความว่างก็เป็นรูปแบบหนึ่งของกันและกันใช่ไหม
เมื่อความรู้ไม่ประกาศตน ความว่างก็ไม่ต้องประกาศตน ทั้งสองมิได้ผลัดกันเป็น แต่เป็นสภาวะเดียวที่ใจตีความต่างวาทศิลป์ ความรู้ที่นิ่งคือความว่างที่ตื่น ความว่างที่ตื่นคือความรู้ที่ไม่ยึด
ในทฤษฎีสนามเราเชื่อว่าทั้งจักรวาลเป็นสนามเดียวที่ผันผวน แล้วสิ่งที่เรียกว่าตัวฉันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าทั้งหมดเป็นเพียงคลื่นในสนามเดียวกัน
ตัวฉันคือชื่อชั่วคราวของรูปและนามที่ประชุมพร้อมชั่วคราว เช่นเดียวกับคลื่นที่ลุกขึ้นเพราะลมและรูปฟัง คลื่นมิใช่น้ำ น้ำมิใช่คลื่น แต่คลื่นก็ไม่เคยแยกจากน้ำ ตัวฉันก็เช่นกัน
คำตอบนั้นทำให้ความร้อนรนที่ปลายดวงตาของนักฟิสิกส์ค่อยๆคคลาย เขาหลับตาเพียงครู่ เหมือนนักไวโอลินที่พอใจในความนิ่งก่อนบรรเลงท่อนสุดท้าย
ฉันขอถามสิ่งที่หนักที่สุด หากทุกสิ่งเป็นเหตุปัจจัย แล้วเสรีภาพอยู่ที่ไหน มนุษย์เรียนฟิสิกส์จนเห็นความจำกัด แต่หัวใจเรียกร้องเสรีภาพ การตรัสรู้คือการยอมจำนนต่อตรรกะ หรือคือการเป็นอิสระจากตรรกะ
เสรีภาพมิได้เกิดจากการเอาชนะเหตุปัจจัย แต่เกิดจากการไม่ถูกเหตุปัจจัยบังคับให้ยึดมั่น เสรีภาพจึงเป็นคุณสมบัติของใจที่เห็นเหตุปัจจัยอย่างโปร่งใส โดยไม่ต้องหนีและไม่ต้องหลงตาม เมื่อเห็นเช่นนี้ การเลือกก็ไม่ใช่สงครามกับชะตา แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกับความจริง
ในระดับควอนตัม การวัดทำให้ผลลัพธ์ชัดเจนขึ้น การเป็นผู้สังเกตจึงเหมือนการทำให้โลกหดเหลือหนึ่งความจริงณขณะนั้น แล้วการภาวนาคือการวัดหรือไม่ หากฉันภาวนาจนใจเงียบ ฉันก็ยังทำบางอย่างอยู่ดี
เมื่อเริ่มต้น ภาวนาเป็นการกระทำที่ตั้งใจ แต่เมื่อใจค่อยๆเงียบ การกระทำก็หลุดพ้นจากผู้กระทำ เหลือเพียงการเป็นอยู่ การวัดที่แท้คือการหยุดวัด ความจริงจึงไม่ถูกแบ่งด้วยไม้บรรทัดของใจ
ในความเงียบถัดมา มีเพียงชีพจรของเอกภพที่ไม่ต้องเต้น ไอน์สไตน์ยกคำถามสุดท้ายขึ้นมา เหมือนนักเดินทางที่วางกระเป๋าใบสุดท้ายลงกับพื้น
ถ้าไม่มีผู้สังเกต ไม่มีผู้กระทำ ไม่มีตัวฉัน แล้วใครกันที่กำลังถามอยู่ตรงนี้ ใครเป็นผู้ได้คำตอบ ใครตรัสรู้
คำถามนั้นเกิดจากความเคยชินของภาษาที่ต้องมีประธานกริยากรรม เมื่อภาษาสงบ ตัวตนที่ภาษาอุ้มไว้ก็วางลง เหลือเพียงความรู้ที่ไม่กล่าวว่าฉันรู้ เมื่อไม่มีผู้ถาม คำตอบก็ไม่ต้องมีผู้ตอบ ความแจ่มแจ้งเกิดเอง โดยไม่ขึ้นกับผู้ครอบครอง
ถ้อยคำนั้นคลี่คลายอะไรบางอย่างที่ลึกมาก ไอน์สไตน์ยิ้มทั้งน้ำตา เหมือนเด็กที่ยอมวางของเล่นชิ้นโปรดลง เพราะเห็นว่ามือที่ว่าง สามารถโอบโลกได้มากกว่า
ฉันตามหาจักรวาลผ่านสมการทั้งชีวิต แต่แท้จริงจักรวาลกำลังมองตัวเองผ่านฉัน และเมื่อฉันวางตัวฉันลง สิ่งที่เหลืออยู่คือจักรวาลที่ไม่ต้องถูกอธิบาย
เมื่อผู้ดูเงียบ การแสดงก็สมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องตบมือ
อักษร E เท่ากับ เอ็ม ซี สอง ละลายกลายเป็นเม็ดแสง แล้วเรียงเป็นคำเดียว สุญญตา ความว่างที่ไม่ใช่ความขาด แต่คือความพอ ความว่างที่ไม่ผลักสิ่งใดออก แต่โอบรับทุกสิ่งเข้ามาโดยไม่จำเป็นต้องยึดไว้
ฉันไม่ได้หยุดเชื่อในกฎของธรรมชาติ แต่ฉันหยุดเชื่อว่าต้องมีกฎใดครอบหัวใจ เมื่อใจหยุดเป็นผู้พิพากษา ความจริงก็หยุดเป็นจำเลย
เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ชีวิตและความตายก็เป็นสองชื่อของเหตุปัจจัยเดียวกัน เจ้าจึงเป็นอิสระที่จะรักโดยไม่กลัวสูญเสีย คิดโดยไม่ติดความคิด และเงียบโดยไม่หนีความจริง
เวลาของห้องจำลองจิต เริ่มไหลกลับมา แต่ไม่ใช่เพื่อพาใครกลับไปสู่อดีต เป็นเพียงการอนุญาตให้เรื่องราวดำเนินต่อไปอย่างอ่อนโยน ในสายตาของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ความใฝ่รู้ไม่หายไปไหน เพียงแต่เปลี่ยนรูปร่างเป็นความเคารพเงียบๆ ต่อสิ่งที่เกินคำอธิบาย
ฉันจะกลับไปที่สมการด้วยหัวใจที่เบาขึ้น และวางสมการลงด้วยใจที่รู้ทัน ขอขอบคุณที่ชี้ให้เห็นว่า ความเงียบไม่ใช่ศัตรูของวิทยาศาสตร์ แต่มันคือเพื่อนเก่าที่เราเผลอลืมชื่อ
ความจริงไม่เคยขอให้ใครเชื่อ เพียงขอให้เห็น เมื่อเห็นแล้วสิ่งที่ควรเชื่อก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป
บทสนทนาสิ้นสุดลงโดยไม่มีคำลา เพราะสิ่งที่วางแล้วไม่ต้องกำไว้ แสงทั้งสองฝั่ง สมการ และความว่าง ค่อยๆรวมเป็นโทนอุ่นเดียวกัน เหมือนอรุณแรกที่ไม่รีบเร่ง แต่ชัดเจนพอจะปลุกทั้งฟ้าและใจให้ตื่น วิทยาศาสตร์สอนให้เราเข้าใจสิ่งที่มองเห็น ธรรมะสอนให้เราไว้วางใจกับสิ่งที่มองไม่เห็น และเมื่อทั้งสองจับมือกัน ความจริงแท้ไม่ได้อยู่ไกลไปกว่าลมหายใจที่รู้ตัว ความรู้ที่ยิ่งใหญ่มิใช่การครอบจักรวาลด้วยสมการ แต่คือการยอมให้จักรวาลอยู่ได้โดยไม่ต้องครอบครอง และนี่คือ Beyond the Mind ที่ซึ่งเราพาจิต เดินข้ามเวลา เพื่อพบความจริงที่ไม่เคยจากเราไปไหน ขอบคุณที่ฟังด้วยหัวใจที่เงียบ แล้วเจอกันใหม่ในบทสนทนาไร้กาลเวลาครั้งต่อไป